ก็เพราะนะเพราะทุกวันมีโอบอสขอโบนัส
อู้ งาน
ไม่ให้
อู้งานอู้งานอู้งาน โดดงาน
มาทำงานทำไปทำไปทำจนกี่คืนผ่านไปไม่รู้ทำเพราะเจ้านายสั่งมากสั่งไม่สั่งงานให้ทำโอยปวดหัวโอชิบหายโอทีโอทีที่ทำไปไม่เคยได้โบนัสทั้งตัวฉันเองและทั้งเธอเองแล้วได้หยุดแค่วันอาทิตย์เป็นคนทำบัญชีแต่ดันมีหน้าที่มากเหลือเกิน
ทำอย่างกับเราเป็นทาส
งานมีมาไอยะไอยะแต่ก็ยังกล้ำกลืนฝืนทำไปเวลานี้ขอลวงเวลาไปอู้งานสักหน่อยหนึ่งได้ไหมครับใช้เงินที่ประหยัดประหยัดจนเพื่อนบ่นมึงจะงกไปไหนไอ้ที่จริงเป็นเพราะเจ้านายลดเงินเดือนซะจนแทบจะบอจี
ค้างค่าเช่าห้องมา
เจ๊เจ๊ทำไปก่อนนะ
หลายเดือนแล้วตอนเนี้ย
ทำไปเยอะแล้วจ่ายมาจ่ายมา มันเป็นความต้องการคำพูดที่ฉันต้องขอบอก
อู้
เอาละเพื่อไม่ให้บอสรู้ตัว
งาน โดดงาน
อู้งานมากมายที่เข้ามาซุ้มกองโดนมันออกไปแล้วเที่ยวสักคืนอู้งานมากมายที่เข้ามาซุ้มกองโดดมันไปแล้วก็ขอสักกรึบแค่โดดแค่โดดเจ้านายไม่ว่าหรอกบอกนายไปตรงตรงคงอภัย
7K 7K เมาปลิ้น ชิบหายชิบหาย
แค่โดดแค่โดดยังมากก็ไล่ออกโดนงานไปแล้วโดนเด้งทันทีก็เพราะนะเพราะทุกวันมีโอบอสขอโบนัส
ชิบเฮียอู้ งาน
ไม่ให้